สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทยไทยในอเมริกาจ้ามื้อนี้แดดออกท้องฟ้าสดใสแต่บ่ต้องถามถึงความหนาวนะจ๊ะทุกคนจ๋าอยู่ที่ เจ็ดแปด องศาเนาะทุกคนจ๋าหนาวมากๆจ้าบ้านข้อยเนาะก็มาว่าด้วยประเด็นร้อนนะตอนนี้จ้ะทุกคนจ๋าอยากแบบว่าบอกสู่ทุกคนฟังอะนะจ๊ะก็เรื่องมันมีอยู่ว่าอ่าหมู่ข้อยนี่นางเป็นคนที่ขยันเนาะจ้ะทุกคนจ๋าก็คือไปทำงานตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำกักจั่งซี้นะทุกคนจ๋าขยันไปทำงานเนาะแทบสิแบบว่าบ่หยุดงานอะนะจ้ะทุกคนแทบจะไม่หยุดงานเพราะว่าเอ่อบ่ได้เฮ็ดงานประจำอะนะทุกคนจ๋าเป็นงานแบบว่างานที่เราต้องรับผิดชอบถ้าเราเฮ็ดหลายเราก็ได้หลายถ้าเราเฮ็ดน้อยก็ได้น้อยนั่นเองจ้ะทุกคนเออนางก็เลยแบบว่าขยันอะนะจ้ะทุกคนจ๋าขยันมากๆคือแทบบ่บ่อยากหยุดงานซี้นะอาทิตย์หนึ่งอาจจะหยุดแบบว่ามื้อหนึ่งซี้หรือว่าบ่หยุดเลยก็คือแบบขยันหาเงินนั่นเองจ้ะทุกคนเออแล้วผัดนี้สามีก็สงสัยว่าเอ๊ะเมียเป็นหยังคือแบบว่าขยันเฮ็ดงานแท้จั่งซี้นะทุกคนจ๋าเออผัวก็สิสงสัยนะแน่นอนจ้ะทุกคนจ๋าว่าเราน่ะมีภาระนอกจากอยู่เมืองนอกแล้วเราก็ต้องมีภาระเอ่ออยู่เมืองไทยบ่จ้ะทุกคนจ๋าเมียฝรั่งหลายๆคนน่ะต้องส่งเงินกลับไทยทุกๆเดือนอยู่แล้วเนาะทุกคนจ๋าเออนางก็ขยันหาเงินส่งเงินกลับบ้านน่ะนะจ๊ะเลี้ยงดูพ่อแม่เนาะทุกคนจ๋าเออบัดผู้ผัวนั่นบ่เข้าใจจ้ะทุกคนจ๋าว่าเป็นหยังเมียคือเฮ็ดงานเฮ็ดแต่งานคักแน่แท้จนแบบว่าบ่มีเวลาให้ผัวนะจ้ะทุกคนจ๋าเออผัวก็เลยบอกว่าถ้าเธอสิเฮ็ดแต่งานแต่งานแต่งานบ่สนใจฉันซั้นเราหย่ากันเถาะจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเออสามีผัดเว้ามาแนวนี้นะแทนที่จะดีใจเนาะทุกคนจ๋าแทนที่จะดีใจว่าเออเมียเป็นคนขยันเอาการเฮ็ดเอาการเอางานหนักเอาเบาสู้ทนเพื่อจะหาเงินมาแบบว่าจุนเจือครอบครัวนะจ๊ะทุกคนจ๋าซึ่งเอ่อสังคมอยู่อเมริกานี่เนาะผัวเมียก็ต้องช่วยกันแบบว่าเฮ็ดการเฮ็ดงานนะจ๊ะทุกคนจ๋าถ้าเมียบ่ได้เป็นแม่บ้านเนาะถ้าต้องออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเอ่อช่วยกันหาเงินเข้าบ้านนะจ๊ะทุกคนเออผัวก็บ่เข้าใจ ว่าเมียนั่นเฮ็ดงานแบบเฮ็ดงานแบบว่าจนบ่มีเวลาเอาใจใส่ จนบ่มีเวลาเฮ็ด เอ่อ กับข้าวกับน้ำ บ่มีเวลาดูแลสามี บ่มีเวลา เอ่อ เอ่อ ไปนั่นไปนี่กับสามีนะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ สามีก็เลยบอกว่า เออ เฮาหย่ากันเถาะ ถ้าเธอสิเฮ็ดแต่งานบ่สนใจฉันปานนี้ ทุกคนจ๋า เออ แบบนี้ก็มีคือกันเด้อทุกคนจ๋า <laughs> อย่าว่าบ่มีนะทุกคน ความแบบ ความที่แบบว่าชีวิตคู่เนาะ การที่ว่าเราแต่งงานมาอยู่นำกันแล้ว ชีวิตคู่อย่างน้อยมันก็ต้องมีเวลาให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะทุกคนจ๋า ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดละเลยเวลา เอ่อ เวลาให้ผัวให้เมียซี้เนาะทุกคนจ๋า มันก็เกิดอาการน้อยอกน้อยใจ เกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจ เป็นหยังอีกฝ่ายคือบ่สนใจซี้ เป็นหยังอีกฝ่ายคือแบบว่าบ่มาดูแลบ่มาเหลียวแลอิหยังเลย เฮ็ดแต่การแต่งานซี้นะทุกคนจ๋า เออ มันก็เลยเฮ็ดให้ผัวนั่นขอเมียหย่าจั่งซี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ แบบนี้ก็เป็นไปเนาะทุกคนจ๋า โอ้ย ข้อยก็งึดก็หน่ายนำฝรั่งคือกันเนาะ แทนที่จะภูมิอกภูมิใจที่มีเมียขยันเฮ็ดการเฮ็ดงานหาเงินมา เอ่อ จุนเจือครอบครัวนะทุกคนจ๋า เมื่อวานนี่ข้อยแบบว่าเจอแบบว่าหมู่สามีจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ หมู่สามีก็ยังบอกว่า โอ๊ย ตอนนี้เนาะ ตอนนี้นะ แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นราคาเบิดเลย แพงขนาดจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ มันก็เลยแบบ บางเทื่อเนี่ยผัวก็ต้องแบบว่าเข้าใจเมียอยู่ แม่นจ้าทุกคนจ๋า ต่างคนแบบว่าต่างออกไปเฮ็ดงานหาเงิน น้อยนักน้อยหนาที่จะมีแบบว่าเวลามานั่งกินข้าวนำกัน เวลาที่จะคุยกันซี้นะ เออ ลางเทื่อก็เข้าบ้านมาก็ดึกดื่นแล้ว ต่างคนก็ต่างแบบว่าเมื่อย เมื่อย ต้องการที่จะพักผ่อน บ่มีเวลาคุย บ่มีเวลามาเจาะแจ๊ะกันซี้นะทุกคนจ๋า เออ สามีก็เลยบอกว่า เออ เรา มื้อใดเราสิหย่ากันซี้นะ มื้อใดเราสิเลิกกัน มื้อใดเราสิไปจากกันซี้นะทุกคนจ๋า เออ เนี่ยก็คือความที่สามีเว้ากับเมียนะ ผู้เมียก็บ่ได้คิดอิหยังมากมายเนาะ ก็คือตั้งหน้าตั้งตาหาเงินอย่างเดียวน่ะทุกคนจ๋า บ่ได้คิดแบบว่า เออ บ่ได้คิดสิมาเอา เอ่อ เอาจงเอาใจสามีจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต่างคนต่างมีหน้าที่ เอ่อ รับผิดชอบเนาะทุกคนจ๋า ต่างคนต่างมี เอ่อ หน้าที่หาเงินเข้าบ้านซี้นะทุกคน เออ มันก็เลยขาดหม้องนี้ไปจั่งซี้นะทุกคนจ๋า มันก็เลยคิด ให้สามีแบบว่าตัดสินใจเว้าแนวนี้ออกมานั่นเองจ้ะทุกคนจ๋า เออ แล้วแต่ชีวิตสิเป็นไปเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เออ วาสนาผู้ใดก็วาสนาผู้นั้นล่ะเนาะ ถ้ามันสิบ่แม่นเนื้อคู่กันแล้วมันก็บ่แม่นเนาะจ้ะทุกคนจ๋า อุ่นๆอยู่เดะเวลานั่งตากแดดก็ได้ หาแนวเป็นไปเนาะทุกคนจ๋า หรือว่า อ่า มันเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง ที่อยากเลิกกับเมียเท่านั้น เออ ข้อยก็คิดไปเดะทุกคนจ๋า หรือว่าเขาอยากเลิกกับเราอยู่แล้ว เขาก็เลยแบบว่า หาข้ออ้างนู่นนี่นั่นจั่งซี้นะ เพื่อจิมาแบบว่า อยากเลิกกับเรานั่นเองจ้ะทุกคนจ๋า นั่นล่ะ ผู้ชายก็บ่ได้มีหยังมากมายจ้ะทุกคนจ๋า ข้ออ้างเนาะ ลางเทื่อเดะ ข้อยคิดไปแนวนี้นะ ความคิดของข้อย ทุกคนมีความคิดเห็นแนวใด เมียก็ขยันหาเงิน เออ ข้อยเข้าใจอยู่ว่า ต่างคนต่าง เอ่อ บ่มีเวลาให้กันน่ะทุกคนจ๋า แม้แต่แบบว่าน้อยนิดที่จะคุยกัน เวลาก่อนสินอนซี้นะ บ่มีเวลาสิออกไปกินข้าวนำกัน บ่มีเวลาสิไปเบิ่งหนังนำกัน บ่มีเวลาสิมานั่งกินข้าวแลงนำกัน ก็คือต่างคนต่างเฮ็ดงาน ต่างคนต่างมีหน้าที่จั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ มันก็เลยเฮ็ดให้สามีอยากเลิก หรือว่าสามีเขาอาจสิอยาก อยากเลิกอยู่แล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เขาก็เลยหาข้ออ้างมาที่จะเลิกกับเมียเนาะ เออ อันนี้มันก็เป็นไปได้ อันนี้มันก็น่าคิดเดะเนาะทุกคนจ๋า หรือว่า เออ สามีอาจจะบ่ฮักเมียแล้วจั่งซี้นะ ทุกคนจ๋า เมียขยันเกินไป บ่ฮักเมียแล้ว เมียหาเงินเก่งกว่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ ก็เลยแบบ โอ๊ย ปะปะมันโลดจั่งซี้นะ หาเมียใหม่ดีกว่าจั่งซี้นะ เออ อันนี้มันก็เป็นไปได้เนาะทุกคนจ๋า มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ เอ่อ หลายทางหลายแนวนะ เป็นหยังสามีคืออยากเลิกกับเมียแท้ ทั้งที่เมียก็ขยัน อดทน ทำงาน เอ่อ ตากดงตากแดดเนาะจ้ะทุกคนจ๋า แฮ่งช่วงนี้อะ เข้าหน้าหนาวน่ะ เอาออกไปเฮ็ดงานแต่เช้าเช้านี่อากาศหนาวจ้ะทุกคนจ๋า ติดลบ โดยเฉพาะบ้านข้อยก็ต้องออกไปเดะเนาะทุกคนจ๋า เพื่อสิหาเงินเนาะ เออ อย่าง เอ่อ แม่บ้านอย่างข้อยนี่ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งบ่จ้ะทุกคนจ๋า เออ ขี้คร้านซี้นะอยู่บ้าน เป็นแม่บ้าน เออ แต่ว่าหมู่คนนี้ก็คือขยันนะทุกคน หาเงินหาทองเข้าบงเข้าบ้าน ค่าใช้จงใช้จ่ายนี่ก็คือแบบว่าช่วยสามีนะทุกคนจ๋า แทบจะหารครึ่งต่อครึ่งเลยจั่งซี้นะทุกคน เออ สามีก็ยังแบบว่า บ่พอใจนะทุกคนจ๋า บ่พอใจหาเรื่องหาราวที่จะเลิกกับเมียจั่งซี้นะ ทั้งที่เมียก็ขยันปานนี้เนาะทุกคนจ๋า น้อยนักน้อยหนาเด้อทุกคนที่จะมี ที่จะมีเมียขยันปานนี้ เฮ็ดงานหามรุ่งหามค่ำอะนะทุกคนจ๋า บ่ค่ำบ่มืดก็บ่กลับบ้านซี้นะ ต้องหาเงินให้ได้ตามที่กำหนดไว้ต่อมื้อจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ มื้อหนึ่งต้องเฮ็ดงานให้ได้เท่านี้ถึงสิกลับบ้านซี้นะ ผู้ผัวก็คือกันนะทุกคนจ๋า เออ นั่นล่ะ มันก็เลยเกิดให้มีปัญหากันน่ะนะ ก็คือบ่มีเวลาให้กัน บ่มีเวลาดูแลซึ่งกันและกันนั่นเองจ้ะทุกคนจ๋า มันก็เลยให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาเนาะทุกคน มันก็ เมื่อมันเกิดปัญหาแล้วเราก็ต้องมาหาทางแก้ไข ต้องหันหน้ามาคุยกันเดะ บ่แม่นต่างคนต่างหันหลังนอนหันหลังให้กันซี้นะทุกคนจ๋า เออ ก็มันก็สิเฮ็ดให้ชีวิตคู่ไปบ่รอดเดะเนาะ ถ้า ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่จั่งซี้นะทุกคนจ๋า ผู้ผัวก็จอบแต่สิเลิกกับเมีย สิขอหย่ากับเมีย สิขอเลิกกับเมียจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เออ บัดผู้เมียสิเฮ็ดจั่งใดได้บัดนี้เนาะทุกคนจ๋า เออ ก็ต้องประนีประนอมกันไปจั่งซี้นะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นชีวิตคู่ที่บ่มีความสุขนั่นเองทุกคนจ๋า มันก็เลยเฮ็ดให้มีปัญหานะ เอายังมีคนมาปั่นจักรยานอยู่เด้ทุกคนจ๋า อากาศหนาว หนาวปานนี้ นั่นล่ะทุกคนจ๋า ก็แล้วแต่บุญแต่เวรแต่กรรมแต่เนื้อคู่ของไผของมันไปเนาะจ้ะทุกคนจ๋า ข้อยเองก็มีปัญหาคือกันบ่แม่นว่าบ่มีเนาะทุกคน เออ ต่างคนต่างชีวิตคู่ก็มีปัญหาของไผของมันเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิหาทางออก แล้วแต่ผู้ใดสิแก้ไขปัญหานั้นๆเนาะทุกคนจ๋า ขนาดหนาวเดะยังมีคนมาปั่นจักรยานอยู่เด้ทุกคนจ๋า อากาศเจ็ดแปดองศาเนาะ แต่ว่าตากแดดก็บ่ค่อยหนาวปานใดจ้าทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดเนาะจ้าทุกคนจ๋า เออ ถ้าเจอปัญหาแนวนี้เราสิแก้ปัญหาได้อย่างไร สามีก็พร่ำเพรื่อขอเลิกกับเมียทุกมื้อทุกเว็นเนาะจ้าทุกคนจ๋า คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ โชคโชคมันมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า คลิปนี้ข้อยขอตัวไปแล้วจ้าทุกคนจ๋า บ๊ายบาย ไปกับแสงแดดอันอบอุ่น